เจมส์เจมส์แล้ว
เกมเกียร์ตกลงมา ช่วยเบรกเกียร์
ใช่ไหม
นี่มันมาก
เอาสตาร์ทด้วยนะมัน โหมันหนาไม่หลายข้อเลย มันไอหัวเชื้อมัน
ถ้าไปสนาม
โอ้โหหลายท่อเลย
ถ้าไปสนามเห็น
ไม่เป็นไรอัดไปเลยอัดไม่เป็นไร
ไปสนามเห็นท่อเปียกๆเนี่ยหมูเนี่ย
อัดไปเลยไอฮอนบอกเอาแล้วแล้วกูจะกลับรถยังไงวะเนี่ย
ต้องสตาร์ทแล้วขับแบบ
อีกแล้วนะฮอน
สตาร์ทแล้วขี่กลับเลย
มึงขี่รถอะไรมึงก็เรียกเพื่อนตลอดเลยนะ
สตาร์ทแล้วขี่กลับเลย
ดึงไม่ไหวหนักเครื่อง
สตาร์ทแล้วขี่กลับเลย
น้ำมันไหลแล้วกูว่ามันไม่ติดแต่ว่าให้มันสตาร์ทเองนะ
น้ำมันไหล
ก็เข็นไปไหมอ่ะเดินหน้าถอยหลัง
ไม่ถ้าเอียงมันก็ไหลเอียงเยอะ
น้ำมันตั้งมาเกือบรถขบูเลยเนี่ย
คือเหลือ ไม่มีน้ำมันที่ว่าไหลไม่พอ
เอาอีกแล้วคุณขับเหรอ
มันมีลื่นเลย
โชว์ออกตัวดับ
แน่นอน ฮอนไม่ต้องเหวอนะฮอนบิดส่งมาเลยนะถ้าจะปัด
ขาขึ้นก็ไม่เท่แล้ว เอาขานี้เหยียบนี่ ขานี้เหยียบนี่ เออแล้วพาขึ้นไป
สอนตั้งแต่การขึ้นรถอะ
ทำครับทำไม
ล็อกคันเร่งให้สัก2 มิลไม่ต้อง
โอ้
มองข้างหน้าด้วยมองข้างหน้าด้วยเวลาขี่
กำคันแน่นๆกำคันแน่นๆ
อย่าไปมองเพื่อนดิเวลาขี่รถอ่ะ
อนาคตดับวูบ
อย่ามองหน้าอย่ามองเพื่อน
มองหาตัวช่วยอย่างเดียวเลยเนี่ย
ดูเส้นทางอย่างเดียว
ดึงกัน พี่นั่งกินไปพี่
ฮอนให้กูเดินแล้วก็กำคัดให้เปล่าเวลาขี่อ่ะ
โอ้ยกล้าไม่ค่อยกล้า
อันนี้คือ
นั่ง
อันนี้ขี่ทางตรงแล้วไปขี่